สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puza Garage นะครับ อยู่กับผมเซลล์ปู้ที่ปรึกษาการขายนิสสันหัวทะเลโคราชนะครับ วันนี้เราก็นำเจ้าตัวรถ NEW NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ Turbo Minor Change สองพันยี่สิบสาม อีกเช่นเคยนะครับ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะสำหรับวันนี้อาคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ ตัวนี้คือชุดแต่งตัว ULTIMATE PACKAGE นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่ง ULTIMATE PACKAGE เนี่ยข้อดีของเขานะครับก็จะเป็นตัวตัวตกแต่งประดับยนต์ที่รับประกันคุณภาพนะครับ ผมในส่วนของตัววัสดุสีนู่นนี่นั่นเนี่ย <coughs> รับประกันให้ถึงหนึ่งอ่ะสามปีเลยนะครับ หรือว่า หนึ่งแสนกิโล ไม่ว่าระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนนะครับในส่วนของตัวการรับประกันชิ้นงานของเขาเนี่ยจะยาว สาม ปีเลยนะครับ ผมนี่คือหนึ่งข้อดีของเขานะครับ อีกหนึ่งข้อดีของเขาก็คือในส่วนของตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะ ราคาชุดแต่งตัวนี้นะครับผมในส่วนนี้เนี่ยเผื่อบางคนลูกค้าบางท่านจัดสมมติจัดไฟแนนซ์เนาะก็มีแคมเปญประมาณนึง อาจจะยังกังวลว่าต้องมีควักเงินอีกประมาณนึงเพื่อมาจ่ายในส่วนของตัวชุดแต่งเพิ่มเติมเข้าไปในวันรับรถอาจจะงบไม่พอเงินไม่พอแต่อยากได้ชุดแต่งตัวนี้ ข้อดีของเขาก็คือเจ้าชุดแต่งตัวนี้ยังสามารถบวกเข้าไปในราคารถพร้อมกับจัดในส่วนของตัวไฟแนนซ์หรือว่าตัว leasing ได้เลยนะครับผมก็รวมไปในราคารถได้เลย นี่คืออีกหนึ่งข้อดีของเขานั่นเองสำหรับชุดแต่งจากทางนิสสันมอเตอร์นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเจ้าตัวนี้เป็น Almera หนึ่งจุดศูนย์ Minor Change นะครับเป็นรุ่น วี แอล นะฮะคันนี้ใส่ชุดแต่งก็คือเป็นตัวชุดใหญ่สุดของเขาแล้วแหละเป็นตัว ULTIMATE PACKAGE นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าตัว ULTIMATE PACKAGE เนี่ยมันประกอบอะไรด้วยอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าหนึ่งชิ้นนะครับผมซึ่งรถคันนี้มันเป็นสีดำเนาะถ้าเกิดเป็นอ่าสีอื่นๆเนี่ยสีอื่นมันจะเป็นเฉดแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเนาะมันก็จะมีในส่วนของตัวสีรถตัดดำตัดดำอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าแต่คันนี้เป็นสีดำเนาะนะครับผมก็จะเป็นสเกิร์ตหน้าทรงนี้นะจริงๆตรงนี้มันจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีตัวรถนะนะฮะตรงนี้จะมีในส่วนของตัวเว้าช่องไฟตัดหมอกไว้ให้ด้วยนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับด้านหน้าประกอบด้วยสเกิร์ตหน้าหนึ่งชิ้นนะครับผมในส่วนของตัวอ่าทำให้ตัวชิ้นงานแนบกับตัวชุดกันชนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วเขาเรียกอะไรนะขอบยางนะครับขอบยางจะใช้เป็นแบบปีกสามเหลี่ยมนะครับทำให้มันสามารถเก็บตัวเข้ารูปกับตัวชุดกันชนได้อย่างแนบเนียนนั่นเองนะครับนี่คืออ่าชุดแต่งของทางนิสสันมอเตอร์เนาะแล้วก็เป็นตัวน็อตยึดคุณภาพสูงนะครับผมเป็นใช้น็อตแบบนี้เลยนะฮะอ่าอันนี้ด้านหน้าจะมีในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตชิ้นหน้านะครับผมถัดมาอีกหนึ่งชิ้นใหญ่ๆนะครับก็คือเจ้าตัวกระจังหน้า V-Motion นั่นเองกระจังหน้า V-Motion จะประกอบอยู่ในตัว ULTIMATE PACKAGE ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีดำเงาเลยนะครับซึ่งถ้าเดิมของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เดิมของเขากระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะมันจะเป็นเส้นโครเมียมตรงนี้เนาะนี่เป็นแถบโครเมียมเงินเงิน นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแพ็กเกจอ่า Ultimate Package เนี่ย จะเป็นดำเงาเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถยิ่งรถคันนี้เป็นสีดำด้วยมันก็จะยิ่งดำไปใหญ่เลย นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นดำดำดำ piano black ตรงนี้ก็เป็นดำดำนะฮะไม่ได้เป็นโครเมียมเนาะอันนี้เป็นของแต่งนะฮะในส่วนของตรงกระจังหน้าจะเห็นได้ว่าหน้ามันเลยจะดุประมาณนี้ นะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะประกอบไปด้วยอ่าสเกิร์ตด้านข้างหนึ่งตัวนะฮะจะเป็นลายลวดลายประมาณนี้ นะครับสำหรับสเกิร์ตข้าง อันนี้คือสเกิร์ตด้านข้างนะฮะ ตัวนี้ก็จะแนบเข้ารูปเป็นปีก ขอบยางแบบปีกสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับในการเก็บงานชิ้นงานแนบกับตัวรถ นะครับผม ถัดมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวสเกิร์ตชิ้นท้ายนะครับก็ ถ้าเดิมทีก็จะเป็น two-tone แบบนั้นเนาะนะฮะในส่วนของตัวสีดำมันก็เลยจะดูกลมกลืนกันนิดหนึ่งนะครับเพิ่มความดุดันนั่นเอง นะครับอันนี้ก็ชิ้นท้ายเขาหน้าตาประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเขาจะเว้าในส่วนของตัวช่องทับทิมสะท้อนแสงของกันชนหลังมาให้ด้วย นะครับแล้วก็มีท่อหลอกเป็นท่อแฝดตรงนี้ นะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัว รถแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตนั่นเอง นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดู ทรงประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของตัวชิ้นท้าย นะครับถัดมาด้านบนฝากระโปรงจะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ ducktail นะครับตัวนี้จะเป็นทรงแนบนะ ทรงแนบซึ่งเดิมทีก็จะเป็นสีดำมาให้เหมือนกันไม่ว่ารถคุณจะเป็นสีอะไรตัวสปอยเลอร์จะเป็นสีดำ นะครับแต่คันนี้รถเป็นสีดำมันก็เป็นสีดำเหมือนกัน นะครับผม แต่ตรงนี้จะพิเศษหน่อยนึงจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดดำของอาอเมร่าเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวเกล็ดสีฟ้าๆนะครับสปอยเลอร์ก็เช่นกันครับจะมีในส่วนของตัวเกล็ดสีฟ้าๆด้วยจะไม่ได้เป็น สีดำแบบนั้นนะจะเป็นเป็นสีดำแบบให้มันเป็น match กับตัวรถนะครับเฉพาะรถสีดำนะครับมีเกล็ดสีฟ้าๆมาด้วยนะฮะตัวนี้ก็เป็นสปอยเลอร์ ducktail นั่นเอง นะครับทรงประมาณนี้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่อยู่ภายนอกตัวรถนะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นั่นก็คือเจ้าตัวครีบฉลามนั่นเอง นะฮะตัวนี้เป็นครีบฉลามเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับซึ่งเดิมทีเสาอากาศของอเมร่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสาครีบฉลามเนาะมันจะเป็นตัวนี้ นะฮะเป็นเสาที่ฝังอยู่ในหูอ่าในในกระจกบานหลัง นะครับผมด้านบนก็จะเป็นครีบฉลามอันนี้จะเป็นใส่เพื่อตกแต่งเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นของตัวแพ็กเกจ Ultimate Package นั่นเอง นะครับผมอ่าตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในว่าภายในจะมีในส่วนของตัวอะไรมาบ้างสำหรับ Ultimate Package นะครับผมก็เริ่มด้วยด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัว scuff plate นะครับประตูคู่หลังทั้งซ้ายและขวาเลยเป็น scuff plate Almera นะครับผมอ่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาให้ดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันหน้าตาอย่างไรนะครับสำหรับ scuff plate ชิ้นต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวชุดพรม Almera นะครับชุดพรมก็จะมีมาให้เลย นะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิเศษเฉพาะตัว Ultimate Package หรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ตัวนี้วางวางน่าจะใส่มาสลับอ่าต้องต้องเป็นมุมนี้ นะครับอ่าทรงนี้นะฮะสำหรับชุดพรม Almera ซึ่งเดิมทีถ้าพรม Almera ถ้าผมจำไม่ผิดตัวตะเข็บมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเจ้าตัว Ultimate Package เนี่ยเขา limited ในส่วนของตัวด้ายเดินด้ายสีขาวมาให้หรือเปล่าเพื่อรับกันกับเจ้าตัวนี้ นะฮะอ่านี่เป็นชุดพรม Almera นะครับก็จะเป็นหลังสามชิ้น ข้างหน้าสองชิ้นนะครับผมหลังก็จะมีในส่วนของตัวอุโมงค์ตรงกลางด้วย นะครับนะฮะประมาณนี้นะฮะด้านหลัง โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวประตูด้านหน้าก็แน่นอนครับผมด้านล่างเป็นในส่วนของตัว แผ่นสครัฟเพจนั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นสครัฟเพจประตูด้านหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ชุดพรมด้านหน้านะครับก็ตรงนี้นะฮะ พรม Almera ตะเข็บขาวตะเข็บเงิน นะครับผมอันนี้คืออีกหนึ่งส่วนของเจ้าตัว Ultimate Package นะครับและในส่วนของตัวชุดสุดท้ายนะครับก็คือเจ้าตัวแป้นเหยียบแบบสปอร์ตนั่นเอง นะฮะตัวนี้จะรวมไปถึงตัวแป้นพักเท้ามาให้ด้วยนะครับเป็นของ Almera นะตรงนี้นะครับผมแป้นแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับที่ใส่เพิ่มเติมมาให้ นะฮะบรรยากาศภายในก็ประมาณนี้ นะครับผมและนี่คือชุดแต่ง Ultimate Package นะครับผมมูลค่าของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในส่วนของตัวชุดแต่งตรงนี้นะครับอันนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวม แวต เนาะถ้าเกิดรวม แวต เข้าไปก็คูณเจ็ดเข้าไปน่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดประมาณอีก สองพัน สองพัน นิดๆนะครับผมรวม แวต เนาะ นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้รถพร้อมชุดแต่ง นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้แล้วสำหรับแคมเปญเงื่อนไขนู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตฝากเบอร์นิดนึงนะครับเบอร์โทรของเซลปูก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม หก หก ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับหรือจะเป็นเพจ Facebook ไอ ดี ไลน์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ข้างใต้ description เหมือนเดิมนะฮะยังไงเรากดเข้าไปดูกันใต้คลิปตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวใส่เป็นรายละเอียดคร่าวๆไว้ให้ด้วยแล้วก็ราคาตัวแพ็กเกจ Ultimate Package ด้วย นะครับผมแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Puza Garage ได้ด้วยนะครับเผื่อวันข้างหน้าเราจะมีคลิปอัปเดตอ่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับอ่ารถแบรนด์นิสสันอีกเราก็จะได้มาลงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะเผื่อคุณผู้ชมมีโครงการอยากจะได้รถสักคันหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นแบรนด์นิสสันเนี่ยก็ลองกด Subscribe ไว้ก็ได้นะครับเผื่อวันหนึ่งเราคลิกมาเจอคลิปเราก็จะได้ดูรีวิวเทียบสเปคด้วยกับรุ่นที่เรามีในใจกับ เจ้าตัวรถ Almera Minorchange เนาะว่าออปชั่นน่าสนใจไหมราคาใกล้เคียงกันไหมนู่นนี่นั่นผ่อนดาวเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณผู้ชมได้รถที่คุ้มค่า และประหยัดน้ำมันในเวลานี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวไว้ อ้ออีกนิดหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเจ้าตัว อยากจะดูรีวิวตัวสเปคออปชันตัวรุ่น วี แอล เดี๋ยวลองเข้าไปดูในช่อง Puza Garage ได้นะครับ ผมทำเจาะลึกในส่วนของตัวสเปคไว้ให้ครบทุกรุ่นแล้วนะครับสำหรับ Almera Minorchange สองพันยี่สิบสาม เนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่น E รุ่น อี แอล รุ่น V และรุ่น วี แอล นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคลิป Battle นะครับไม่ว่าจะเป็น E กับ อี แอล Battle กัน อี แอล กับ V Battle กัน แล้วก็ V กับ วี แอล Battle กันนะครับทั้งหมดมีอยู่ในช่อง Puza Garage แล้วนะครับลองเข้าไปดูชั่งใจกันดูนะว่าเราเหมาะสม เรามี margin หรือว่ามีแผนเนี่ยดูรถเป็นสเปคไหนไว้ให้มันเข้ากับสเปคการใช้งานของเรา หรือว่าเข้ากับงบประมาณที่เรามี ที่จะใช้รับรถนั่นเองนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ